ishowspeed กำลังนับถอยหลังที่ตัวเองกำลังจะมียอด sub สิบเจ็ด ล้าน ซึ่งก็เป็นอย่างทุกทีครับที่คนดูเนี่ยจะมาป่วน ishowspeed โดยการกด unsub ตอนนี้ speed ก็ได้บอกกับคนดูว่าเอ้ยมึงอ่ะกูไม่เล่นแล้วนะมึงต้องกด sub ให้กูแล้วนะแม่งกูรอมาตั้งนานแล้วไม่ถึงสิบเจ็ดล้าน sub สักทีพวกนายต้องกดให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันจะโคตรโกรธเลยนะเว้ยหลังจากเวลาผ่านไปทุกคนก็พากันกด unsub เหมือนเดิมอยู่ดีครับก็ทำให้ speed นี่หัวร้อนมากไอ้เนี่ยมันจะเกินไปแล้วนะเว้ยกูผ่านมาตั้งห้านาทีแล้วพวกมึงยังไม่หยุดกด unsub กันอีกพวกมึงจะให้กูรู้สึกยังไงวะกูขอร้องเลยนะกูขอร้องเถอะกด sub ให้กูเถอะกูอยากถึงสิบเจ็ดล้าน sub เว้ยไอ้เหี้ยตอนนี้ speed หัวร้อนมากเลยครับพร้อมกับจะท้าชกกับคนดูเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าใครรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยลองไปดูคลิปเต็มของ speed ครับ speed มันด่าหยาบคายมากเลยเว้ยหลังจากนั้น speed ก็บอกว่าโอเคได้พวกมึงจะไม่กดก็ได้เรื่องของมึงละกันกูจะนั่งอยู่เฉยอย่างนี้แหละแต่พอห้านาทีต่อมามันก็โกรธเหมือนเดิมไอ้เหี้ยกูทนไม่ไหวแล้วนะเว้ยเมื่อไหร่พวกมึงจะเลิกเล่นเลยแบบนี้วะมึงก็แค่กด sub sub ไปก็จบแล้วอ่ะพวกมึงจะเอาอะไรอีกวะเฮ้ยพวกมึงบอกกูดิมึงจะเอาอะไรมึงจะเอาอะไรบอกกูดิบอกกูดิกูทำให้ speed ในตอนนี้คือเป็นบ้าแล้วครับกูไม่กลับแล้วครับช่องแชทในตอนนี้ต่างพากันหัวเราะ speed
ก่อนจะไปเรื่องถัดไปผมขอแนะนำ Ophtus รุ่น Phantom ครับ อย่างที่รู้กันดีครับว่า Ophtus รุ่น Phantom เนี่ยเป็นแว่นกรองแสงสีฟ้าที่มีคุณภาพสูง โดยที่มันถูกผลิตด้วยเทคโนโลยีพิเศษชื่อว่า Laser Cut โดยที่วัสดุที่เอามาทำแว่นเนี่ยเป็นวัสดุเดียวกับที่เอาไปใช้ทำเครื่องบินและเครื่องมือแพทย์ โดยทรงของรูปแว่นนี้เนี่ยคมสวยมากครับใส่แล้วเนี่ยโคตรเท่เลย ซึ่งผมก็ใส่มาประจำครับใส่มาหลายเดือนละรู้สึกว่าตาของผมเนี่ยล้าน้อยลงมาก ใครที่สนใจเนี่ยอย่าลืมไปซื้อที่เพจนะครับใช้โค้ด shanakung ลดหนึ่งร้อยบาท
โอเคได้ในเมื่อที่พวกมึงอ่ะไม่กด sub กูกูงอนละกูจะหนีออกจากบ้านกูบอกเลยนะกูจะไม่กลับมาพวกมึงจะกด sub กูไม่กด sub ก็ช่างแล้วกูไปละโชคดีแล้วก่อนแล้วมันก็วิ่งไปแอบหลังผ้าม่านแล้วเอาหัวโผล่ออกมาเหี้ยอะไรกันไม่เนี่ยนี่กูกลับมาจากการเดินเล่นข้างนอกแล้วนะเว้ยทำไมพวกมึงยังไม่กดอีกวะพวกมึงต้องการอะไรมึงก็แค่บอกกูแต่มึงช่วยกดให้กูก่อนได้ไหมอ่ะหลังจากนั้น speed ก็นั่งพักลงไปครับและระหว่างที่เขากำลังดูหน้าจอในขณะนั้นเองใช่แล้วครับยอด sub มันพุ่งขึ้นมาครับเหมือนคนดูประมาณว่าแบบเอ้ยกูไม่แกล้งมึงละยอด sub เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับจนตอนนี้จะสิบเจ็ดล้าน sub แล้วครับ speed เนี่ยดีใจมากๆวู้กูได้แล้วเว้ยกูสิบเจ็ดล้าน sub แล้วเว้ยไอ้พวกโง่
<laughs> กูสิบเจ็ดล้าน sub แล้วเว้ย
ไม่ไม่กระโดดใส่กล้องเว็บแคมเมีย แล้วมันก็เป็นอะไรไม่รู้เขาท่านผู้ชมมันกระโดดใส่กล้องเว็บแคมเฉยเลยแล้วมันก็ตกลงมาแล้วพอมันฟื้นขึ้นมามันก็ทำหน้าแบบเนี้ยจบครับกับ ishowspeed